ขั้นตอนการแจ้งข้อมูลในแบบรายงานเบื้องต้นกรณีผู้สัมผัสผู้ป่วยโรคติดเชื้อ COVID-19 กรณีที่หนึ่งผู้ที่สงสัยเป็นผู้เริ่มต้นแจ้งข้อมูลให้ดำเนินการตามลำดับดังนี้ หนึ่ง รายงานต่อผู้บังคับบัญชาหากผู้บังคับบัญชาพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่ต้องหยุดงาน สิบสี่ วันให้มาปฏิบัติงานตามปกติ แต่หากสั่งให้หยุดงาน สิบสี่ วันให้ผู้บังคับบัญชามอบหมายงานให้ปฏิบัติตามความเหมาะสมณที่พักอาศัยโดยผู้บังคับบัญชาจะต้องรายงานเบื้องต้นผ่าน Google Form ภายใน สาม ชั่วโมงนับจากได้รับแจ้ง และหลังจากนั้น เจ็ด วันให้กรอกข้อมูลในแบบติดตามความคืบหน้าด้วย สอง เมื่อได้รับรายงานให้ศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหาผลกระทบจากสถานการณ์ติดเชื้อ COVID-19 ประชาสัมพันธ์ให้บุคลากรศาลปกครองทราบต่อไป กรณีที่สอง ศูนย์ป้องกันเป็นผู้เริ่มต้นแจ้งข้อมูลให้ดำเนินการตามลำดับดังนี้ หนึ่ง เมื่อศูนย์ป้องกันได้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับการมีผู้ติดเชื้อ COVID-19 ในสถานที่ที่อาจเกี่ยวข้องกับบุคลากรศาลปกครองให้ตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวและรายงานตามข้อเท็จจริง สอง ผู้ประสานงานของแต่ละหน่วยงานตรวจสอบว่ามีบุคลากรในหน่วยงานเป็นผู้มีความเสี่ยงหรือไม่ให้ตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวและรายงานตามข้อเท็จจริง
ขั้นตอนการปฏิบัติตนสำหรับบุคลากรศาลปกครองเมื่อสงสัยว่าตนเองมีภาวะเสี่ยงติดเชื้อ เมื่อบุคลากรศาลปกครองพบว่า มีอุณหภูมิร่างกาย สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ หายใจหอบเหนื่อย สัมผัสหรือพูดคุยกับผู้ติดเชื้อ COVID-19 ในระยะ หนึ่ง เมตร นานกว่า ห้า นาที ถูกละอองไอจามจากผู้ติดเชื้อ COVID-19 โดยไม่สวมหน้ากากอนามัย อยู่ในบริเวณที่ไม่มีการถ่ายเทอากาศร่วมกับผู้ติดเชื้อ COVID-19 นานกว่า สิบห้า นาที ในระยะห่างไม่เกิน หนึ่ง เมตร โดยไม่สวมหน้ากากอนามัย หรือมีอาการหรือสถานการณ์ที่ทำให้สงสัยว่ามีภาวะติดเชื้อ COVID-19 ให้เดินทางไปพบแพทย์เพื่อคัดกรองเบื้องต้น กรณีที่หนึ่ง หากเข้าข่ายเป็นผู้ติดเชื้อ หากแพทย์วินิจฉัยว่าอาจเข้าข่ายเป็นผู้ติดเชื้อ COVID-19 ให้รีบรายงานผู้บังคับบัญชาทราบโดยทันที หากหลังตรวจแล้วทราบผลตรวจเป็นลบ ให้กักตัวเอง สิบสี่ วัน ณ ที่พักอาศัย โดยปฏิบัติตนตามข้อควรปฏิบัติของกรมควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด และแจ้งผลตรวจให้ผู้บังคับบัญชาทราบทันที ทั้งนี้เมื่อครบกำหนดกักตัวเอง สิบสี่ วัน ให้กลับมาทำงานปกติ หากตรวจแล้วทราบผลตรวจเป็นบวก ให้เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล หรือปฏิบัติตนตามแพทย์สั่ง จากนั้นหากแพทย์แจ้งว่าหายจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กลับมาทำงานตามปกติ กรณีที่สอง หากไม่เข้าข่ายเป็นผู้ติดเชื้อ หากแพทย์วินิจฉัยว่าไม่เข้าข่ายเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่มีความกังวลใจ ให้หารือผู้บังคับบัญชา หากผู้บังคับบัญชาพิจารณาเห็นว่ายังมีความเสี่ยงให้กักตัว สิบสี่ วันณที่พักอาศัย และปฏิบัติงานที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย พร้อมทั้งบันทึกอาการเพื่อรายงานความคืบหน้าต่อผู้บังคับบัญชาด้วย แต่หากผู้บังคับบัญชาพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่มีความเสี่ยงและบุคลากรไม่มีความกังวลใจ ให้มาทำงานตามปกติ